ตาอีกข้างก็จะเป็นสีนี้นะครับแม่แม่นี่สีนี้ อันนี้สีนี้ อายุเจ็ดเดือนแล้ว ดวงตาเหมือนเดิมนะครับแม่แม่ จ้าเร็ว สวยเออ ดีครับ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับน้องสาวของเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ พี่ดาวไปวัดนะครับ วันนี้ก็เลยอยู่แต่จันเจ้านะครับ ช่วงเช้านะครับ เราก็เลยจะถ่ายจันเจ้าให้ชมนะครับ เรามาดูตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ จันเจ้าเอ๋ยนะครับเอาเช็คเช็คเช็คตรงตุ่มนะครับ นี่ตุ่มอยู่ตรงนี้ แต่ไม่บวมเท่าตอนเกิดแรกๆนะไปแม่ แล้วดวงตา ดวงตาข้างนี้เป็นแบบนี้ โอ้ยสิไม่จ่ายอย่างเร็วเดี๋ยวเฮ้ยเบิ้งทางนี้ก่อนเบิ้งตาก่อน เอานี่เอาเอา เบิ้งตาก่อนเร็ว ตาอีกข้างก็จะเป็นสีนี้นะครับแม่แม่นี่สีนี้ อันนี้สีนี้ อายุเจ็ดเดือนแล้ว ดวงตาเหมือนเดิมนะครับแม่แม่ จ้าเร็ว สวยเออเอาใหม่เอาใหม่ นี่ข้างนี้สีนี้นะครับ ข้างซ้ายนะครับ ถ้ามองจากด้านหน้าคือข้างขวา ตาสองสีนะสองสี นี่ ไม่หญิงตาสองสีนั่นเองนะครับแม่แม่ หนึ่งสองสามจ้า เออ มองแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะแม่แม่ตาสองสีเนาะ เอาไหมเอาไหมชอบชอบดูข้างนี้ว่านี่ข้างนี้เหมือนแม่แป้งนะตาเนี่ย เนี่ยข้างนี้เหมือนแม่แป้ง แต่ข้างนี้มาไงเนี่ย สีดำดำเมี่ยมเลย <laughs> จ้าสวยเร็ว สวย จ้าสวยก่อนเร็วจ้าแบบสลับขานะไม่เอาไม่เอาขาตรงเขาสลับขา สลับขาโอ้จ้าแล้วแต่อารมณ์ จ้าแบบสลับขากันในที่ เอาพี่ปื้มมาให้โอ้แย่ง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  เออ ไม่หญิงตาสองสีครับ สวยเออโอ้ยท่านบอกให้ใจอย่างเดียว เอาเอาเปลือกไปน้ำ น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะนะครับ อืออือ อือ อือเอานี่อิ่มแล้วเหรอเห็นอะไรไหมเนี่ยอิ่มแล้วเหรอเห็นอะไรไหมเนี่ย อืออืออือทำไง สวยเร็วสวยเออ ก็ให้น้องเขาสวัสดีนะครับก็ เวลาถ่ายคลิปก็เหมือนน้องเขาสวัสดีบ่อยแต่ความจริงปกติก็ไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวแม่พีว่าทำไมให้น้องทำบ่อยจังเลยก็ แค่ถ่ายคลิปนะครับแม่แม่แค่เวลาถ่ายคลิปนะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เร็ว มาดูตรงไหนอีกดีนะน้องจันเจ้านะครับดูตาไปแล้วนะครับ เจ็ดเดือนตาก็ ดูชัดเลยนะครับตอนนี้ เออพอแล้วพอแล้วไอ้ฟ้ากินแป๊บหนึ่งก่อน ตอนนี้ตาดูชัดมากแบบมองเห็นเลยมองแบบนี้ปุ๊บเรามองข้างหนึ่งคือ ตอนเด็กๆเราอาจจะมองยังไม่ชัดว่าสองสีจริงหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้นี่มองชัดมากนะแม่แม่ เออเออเออเครียดแล้วเดี๋ยวก็เครียดไม่กินก็เครียดอีกอู้ อู้คนอย่าง งามบ่อยกินก็เครียด ดึงดึงดึงเฮ้ย ส่วนผมก็จะเป็น สีนี้โคนจะเป็นสีส้มนะแม่แม่ดูดูดูนะครับสาวฝรั่งโคนเป็นสีส้มเออ โคนเป็นสีโค้กเออแต่แต่ไม่โคนเป็นสีดำแต่ปลายโคนปลายผมเป็นสีโค้กนะครับเออ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออนี่ท่านี่นี่เอาไหมเอาไหม ขาเท้าหันไหมเร็ว จ่าไหมจ่าไหม สวยไม่เอาไม่เอาบอบอบอเอาบอเอาสลับขาสลับขาสลับขาเร็ว เอาสลับขาจ้า เออ เก่ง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  อืม เอาจ้าไหมสวยสลับขาสวย สวย จ้าไหมเร็วไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออโอ้ยเอาไหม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  เอาสลับขาดีกว่าเอาสลับขาเร็วจะเหมือนผู้หญิงเออเออนั่นเออโอ้ยเนาะ สลับขานะจ้าแบบว่า สวัสดีเหมือนผู้หญิงเลยเออสลับขา เออส่วนมาดามก็ชิวๆครับ ยืนรอลูกชายกลับมาจากวัดจ้า โอ้ยจ้าสลับขาห้ามขัดกันจ้าก็เลย อ่ะหมดแล้วสองลูกแล้วกินทั้งวันแล้วนะวันนี้ พอแล้วพอแล้ว โบบีโบบีโบบี โบบีแล้วเนี่ยโบบีโบบีเออเอาเอาเอาโอ้นักเลงโอ้ยดึงพี่ปืนไปใส่ ไปใส่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้อะไรเนี่ย นี่ แต่ก่อนยังไม่มีเท่านี้เลยตอนนี้เริ่มโหลดต่ำแล้ว เนี่ยแต่ก่อนไม่มีตรงนี้นะมีแค่ตรงนี้ตอนนี้แบบโอ้โหดูครับ ดูครับ เออ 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 เออหัวชนหัวชน ดูครับแม่แม่ตอนนี้แบบโอ้ดูดู เหมือนพี่ดาวเลยเว้ย เหมือนพี่ดาวเลยเว้ยอะไรมองอะไรมองอะไรพี่ปื้มดูเฉย เฮ้ย เหมือนพี่ดาวเลยเว้ย เหมือนพี่ดาวเลยครับเหมือนพี่ดาวเลยครับ คิดดื้อคิดดื้อคิดดื้อ เออ ดึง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  เออ เออ ไอ้หีดูตรงขาอันนี้ไม่ใช่ขานะครับไขมันเอ้ยอย่าขาหลังนะเอ้ยเอาเจ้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 าโอ้ยโอ้ยโอ้ย นักเลงนี่หว่า อย่าขาหลังเดี๋ยวโตไปเดี๋ยวจำไป เดี๋ยวโตไปเดี๋ยวจำแล้วก็ไม่ดีนะครับแม่แม่ ตอนนี้เราแต่ตอนเด็กๆไม่เป็นไรนะสอนเขายังไม่ได้ตอนโตเราก็ต้องสอนเขา ช่วงนี้นะครับถ้าเขาขาหลังก็ดุเขาอะไรเขาหน่อยนะครับแม่แม่ เพราะว่าถ้าโตไปแล้วทำอันตรายนะครับถึงเขาจะทำหยอกหรือทำอะไรถ้าโดนคนมันก็อันตราย เราก็จะไม่สอนนะครับพอเรียนบอกอย่างนี้นะครับไม่เอาไม่ทำเป็นคอนเทนต์นะครับช้างขาหลัง โอ้จ้าจ้าโอ้สวยสวย ไม่เอาเป็นคอนเทนต์นะครับแม่แม่ อันตรายนะครับอันตราย เผื่อแม่ เอฟ ซี มาถ่ายรูปของจันเจ้าอยู่จันเจ้าขาหลังใส่นี่เรียบร้อยเลยนะครับ เราก็ไม่สอนเขานะครับ เขาเริ่มโตแล้ว ตอนเด็กๆก็ให้เขาเล่นได้เพราะว่าเราสอนเขายังไม่ได้นะครับแม่แม่พอโตเราก็ห้ามเขาคอยดุเขาอะไรแบบนี้ หมดแล้วกินอะไรอีกเอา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  หมดแล้วโบเบ้แล้วนี่ เออเออเออ มันเป็นคอนเทนต์ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ฮ่าเราก็เลยไม่ทำนะครับ แต่ยอดไลค์ได้ดีนะครับถ้าทำให้น้องแบบเตะขาหลังอะไรขาหลังนะครับ ได้ดีแต่ว่า มันจะทำให้น้องเขาชินนะครับเดี๋ยวเสียประวัติด้วยถ้าทำคนมาอะไรมานะครับ แต่ดึงเนี่ยดึงทำไมเนี่ยเอ้ยเอ้ย เออไม่ครับแต่แม่แม่โลดโอ้เบิดแล้วไปกินนมคุณ โอ้ โอ้ เออไม่แป้งตดใส่เลยเออเอาจ้าสวยก่อนเร็วสลับขาด้วยเอา จ้าเออนั่นเออโอ้ย มาออดซ่อนแท้แต่กล้วยเบิดแล้วเอ้ยพี่ปื้มตัวไอเฮ็ดเลย พี่ปื้มตัวไอเฮ็ดเอ้ยอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดนี่จับลิ้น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 เอ้ย ก่อนถ่ายคลิปตอนแฟลกล้วยก็ล้างมือมาแล้วนะครับแม่แม่ครับ ไม่เป็นไรเด้อโอ้ยพอแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ปื้มไปเอาคอนไม้ไม่กินถ่ายคลิปเสร็จก่อนไหนอ่าดิ อาจะดูลิ้นดิเอออย่ากินมือกินมือกินมือ <laughs> ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย